เราก็มาดูโจทย์กันก่อนเนาะ สิ่งที่อาจารย์ให้ทำก็คือว่าให้ออกแบบหลักสูตรจำนวน 18 ชั่วโมง โดยใช้กระบวนการ Design Thinking ด้วย ในหลักสูตรเนี่ย มันก็จะต้องมี Learning Outcome หลักสูตร 18 ชั่วโมง ใช้ Design Thinking มี Learning Outcome ก็มีกระบวนการสอน อาจารย์ให้ใช้เทคโนโลยีด้วย แล้วก็ให้ไปทดลองด้วยนะครับ กับกลุ่มผู้เรียนนะครับ แล้วก็ให้ออกแบบการประเมินด้วยนะครับ สรุปก็คืออาจารย์ให้ออกแบบหลักสูตรใช่ไหมครับ หลักสูตรนี้ประกอบด้วยอะไรอะโอเล่ใช่ไหมก็คือ Objective Learning Evaluation ก็ครอบคลุมกับที่อาจารย์บอก แต่ว่าไอ้ที่ได้มาซึ่งอันเนี้ยมันต้องมาจากไอ้ตัว Design Thinking ด้วย ซึ่งมันมี test อยู่ในนี้ใช่ไหมซึ่งอาจารย์ก็ให้ไปทดลองใช้ด้วย try out พออาจารย์ตั้งโจทย์มาแบบนี้ ตอนรุ่นพี่ที่เรียนก็งงเหมือนกัน ส่วนใหญ่พวกเราก็จะมาตั้งต้นกันตรงนี้แหละว่าเฮ้ยจะทำแผน แต่ว่าอาจารย์ไม่ใช่แค่อยากเห็นแผนหรืออยากเห็นหลักสูตร อาจารย์อยากเห็นกระบวนการคิดที่ได้มาซึ่งหลักสูตรหรือแผนการเรียนนี้ด้วยนะครับทำไมอาจารย์ถึงอยากเห็นกระบวนการ เพราะว่าเราเรียนเรื่องนวัตกรรมการเรียนการสอน นวัตกรรมเนี่ยมันพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่มีปัญหา แต่เราอยากจะพัฒนามันให้ดีขึ้นคำถามคือทำไมเราถึงอยากพัฒนาให้ดีขึ้น เราไปเจออะไร หรือเราเจอปัญหาอะไร ซึ่งมันก็คล้ายๆกันเนาะ พอมันเป็นแบบเนี้ยว่าเฮ้ยเราอยากแก้ปัญหาและเราอยากพัฒนา มันเข้าสู่กระบวนการสร้างนวัตกรรมเลย เพราะว่าในการทำสองอย่างนี้ไม่ว่าจะแก้ปัญหาหรือพัฒนาเนี่ยต้องใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในหลักสูตรเราเนี่ยแนะให้ใช้วิธีนี้ คือใช้ Design Thinking เนี่ยในการคิดแก้ปัญหาหรือพัฒนา เห็นไหมว่าจู่ๆเนี่ยมันจะโผล่มาเป็นตัวแผนการเรียนเนี่ยเลยไม่ได้ อาจารย์อยากรู้ว่ามันมาได้ยังไง เราก็ต้องมาอธิบายว่าเราจะแก้ปัญหาอะไร หรือเราจะพัฒนาอะไรด้วย Design Thinking พี่ก็ขอเริ่มจาก Design Thinking แบบคร่าวๆก่อน คือเราต้อง Empathize ก่อน ไปทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนว่า ตกลงมันมีสาเหตุมาจากอะไร เราก็ต้องไปเก็บข้อมูล สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นทำไมเราถึงอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น มีสาเหตุมาจากอะไรสองอย่างนี้เราตั้งคำถามก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปหาสาเหตุของมันว่า เอ๊ะ แล้วมันเกิดจากอะไรเนาะ เราก็ไปเก็บข้อมูล ซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ย มันคือ การฝึกเก็บข้อมูลในงานวิจัยบทที่ 3 ไปดูงานของพี่ไม้เอกได้นะครับ พี่เขาทำได้ดี ของคนอื่นก็อาจจะดีแหละ แต่พี่ไม่เห็น พี่เห็นของพี่ไม้เอกนะครับ ของพี่พีมก็ดีเหมือนกันนะครับมาดูว่าการเก็บข้อมูลเราต้องไปเก็บข้อมูลอะไรบ้าง เราตั้งคำถามแล้วนี่ ใช่ไหมว่าตกลงปัญหามันมาจากสาเหตุอะไร เราก็ไม่รู้เราจะมานั่งมั่วๆหรือคิดเอาเองก็ไม่ได้ เราก็ต้องไปเก็บข้อมูลเนาะว่าขั้นแรกเลย ปัญหาของเราอ่ะมันเกี่ยวข้องกับใครบ้าง stakeholder มีใครแน่นอนก็มีผู้เรียนกับมีผู้สอน ผู้เรียนเนี่ยก็มีคนอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะ ผู้ปกครอง พี่น้องครอบครัวเพื่อน ก็ต้องระบุมาให้หมด ผู้สอนก็อาจจะมีผอ.มีครอบครัว บางทีอาจจะมีเรื่องของเจ้าหนี้ด้วยก็ได้นะครับ ก็ไประบุบุคคลเหล่านี้มาให้หมด ใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของเรา เราจะได้ไปเก็บข้อมูลกับเขาได้ถูกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วพอเรารู้แล้วว่าใครเกี่ยวข้อง เราก็มาถามต่อว่า แล้วเขาเหล่านั้นน่ะผู้เรียนของเราอยู่ในวัยไหน ช่วงวัยไหน เพศเป็นอย่างไรนะครับ และตัวผู้สอนเนี่ยวัยไหนเพศเป็นอย่างไร ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ใช้คำถามเดียวกันได้หมดเลยนะครับ วัยเพศ วัยเกี่ยวยังไงสมมติว่า เราผู้เรียนของน้องบางคน อยู่ในวัยพรีทีน ประถมมัธยมอย่างนี้ดีกว่าเนาะประถมกับมัธยมก็ใช้จิตวิทยาการเรียนการสอนที่ต่างกันแล้วเห็นไหมครับเราสามารถใช้ทฤษฎีมาประกอบได้ในวัยเพศก็เช่นเดียวกันเพศก็เกี่ยวเหมือนกันเนาะเพราะว่าในจิตวิทยาของช่วงวัยก็ได้บอกเอาไว้ เราก็ต้องไปเก็บข้อมูลของเพศและวัย ไลฟ์สไตล์รูปแบบการใช้ชีวิตหรือสภาพสังคมแวดล้อมเขาเป็นยังไง เขามีเชื้อชาติแบบไหนบางคนอาจจะอยู่ภาคใต้มีประเพณีศาสนาวัฒนธรรมไม่เหมือนกันฐานะ ก็ส่งผลต่อแน่นอนเศรษฐกิจเนี่ยส่งผลต่อการเรียนรู้แน่ๆเครื่องมืออุปกรณ์การเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้เราก็ต้องไปเก็บข้อมูลมาด้วย พี่จำได้ว่า อาจารย์มักจะใช้คำว่าข้อมูลมันยังไม่ลึกพอนั่นอาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลเหล่านี้มา มันก็เลยไม่ลึกมันผิวเผินเพราะว่าคนคนหนึ่งมันมีหลายมิติใช่ไหมครับมาดูต่อนะครับแล้วคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนหรือผู้สอนผู้สอนอาจจะเป็นเรานะครับเราก็เหมือนกันก็มีผลเนาะเช่นพี่ขอกลับไปตรงนี้วัยของเรากับวัยของผู้เรียนต่างกัน เราอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นพี่แล้วกันพี่อายุมากกว่าเงี้ย พี่อาจจะเอ้ยวัยพี่เนี่ยเป็นวัยแบบ อยู่ในช่วง generation X ผู้เรียนของพี่เป็น Generation Y เป็นเด็กในมหาลัยอย่างเงี้ยวัยต่างกันทำให้มีการมองโลกทัศนคติต่างกันหรือไม่นะครับเพศก็ทำให้เรามองโลกต่างกันเช่นกัน มาดูแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจก็เป็นข้อมูลที่เราจะต้องไปเก็บเนาะว่าผู้เรียนของเราเนี่ยมีวิธีการเรียนอย่างไรและเราล่ะผู้สอนมีวิธีการสอนอย่างไร ผู้เรียนมีความชอบในการเรียนอย่างไรผู้สอนมีความชอบในการสอนอย่างไร นะครับ ต่อมาความรู้ประสบการณ์ของทั้งเราผู้สอน แล้วก็ เด็กๆที่เป็นผู้เรียนเป็นอย่างไรก็ไปเก็บมานะครับ อารมณ์เด็กๆอยู่ในช่วงวัยนี้อารมณ์เป็นอย่างไรเราล่ะมีอารมณ์เป็นอย่างไรทั้งการเรียนการสอนต่างๆเหล่านี้อันนี้คือสภาพแวดล้อมเห็นไหมว่าข้อมูลมันเยอะมาก ก็ย้ำว่าถ้ายังนึกภาพไม่ออกอาจจะไปดูงานวิจัยของพี่แม่เอกในบทที่3พี่เขา ทำเอาไว้ค่อนข้าง รอบด้านเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเนาะเราก็ยังต้องไปเก็บข้อมูลด้านสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ด้วยพวกอุปกรณ์การเรียนใช้มือถือแบบไหน ก็ต่างกันนะใช่ไหมบางคนใช้มือถือรุ่นใหม่รุ่นเก่าสเปคแรงสเปคสูงเทคโนโลยีใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนใช้กี่เมก2เมก4เมกอะไรเงี้ยเหล่านี้เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับห้องเรียนล่ะสภาพแวดล้อมเมื่อก่อนก็พูดถึงห้องเรียนตอนนี้ก็ต้องมาพูดว่าอยู่บ้านน่ะนั่งเรียนในห้องนอนหรือเปล่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร หรือน้องเขาผู้เรียนเขาไม่มีห้องเรียนเป็นห้องนอนส่วนตัวก็นั่งเรียนกับ ห้องรวมๆกับพ่อแม่หรือนั่งกับน้องๆ 2-3 คน หรือเปล่าก็ต้องไปถามสื่อการเรียนการสอนของเราเป็นอย่างไร สื่อการเรียนการสอนของเด็กๆนักศึกษาผู้เรียนเป็นอย่างไรก็ต้องไปเก็บมาให้หมดนะครับ จะเห็นว่านี่พี่ยังใส่ไม่หมดนะเนี่ยเอาใส่เท่าที่พี่คิดออก ก็ถ้าไปเก็บมาเนี่ยมันก็จะยิ่งลงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เรายังอยู่ขั้นไปเก็บข้อมูลเนาะ Empathize เก็บข้อมูลของ Empathize พอเราเก็บข้อมูลได้แล้วมาขั้นต่อมาขั้นสุดท้ายของ Empathize ก็คือ เห็นไหมว่ามันมีข้อมูลเยอะมากเลยที่เราไปเก็บเราก็ต้องมาจัดกลุ่มของข้อมูลและข้อมูลก็คือสาเหตุของปัญหาใช่ไหมที่เราไปเก็บมาได้เราก็มาจัดในที่นี้อาจารย์ก็ให้ใช้ framework แบบ SWOT analysis SWOT เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคจริงๆแล้วถ้าแบ่งไปอีกมันก็คือปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็คือจุดแข็งและจุดอ่อน ปัจจัยภายนอกก็คือโอกาสและอุปสรรค เนี่ยเราก็ใช้ framework เนี่ยในการแบ่งให้เรียบร้อยเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็ดูของพี่แม่เอกก็ได้นะครับพี่แม่เอกก็ทำโอเคเลยนะครับพอแบ่งหมวดหมู่เสร็จปุ๊บเป็นอันว่าจบในขั้นตอน Empathize นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละ มาเริ่มในขั้นตอน define ก็คือระบุปัญหาและ ทำไมเราต้องระบุปัญหา ก็เพราะว่าพวกเราลองนึกดูนะครับ จากการที่เราไปเก็บ ข้อมูลเราเจอสาเหตุของปัญหาอย่างมากมายตอนอยู่ใน SWOT นี่เราไม่ได้ตัดทิ้งนะเราแค่แบ่งกลุ่มมันออกเป็น4กลุ่มใช่ไหม สาเหตุของปัญหามีตั้งเยอะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะหยิบสาเหตุของปัญหาไหนมาแก้ไข ในเมื่อเรามีเวลาที่จำกัด และเรามีเงินที่จำกัด เราจะรู้ได้ยังไงอาจารย์ก็อยากรู้ว่าเราใช้หลักคิดอะไร เราใช้เหตุผลอะไรในการ หยิบสาเหตุของปัญหานั้น มาแก้ นะครับเราก็ต้องหาเหตุผลสนับสนุน พี่ก็ ใช้ tools ใช้เครื่องมือเนาะ พี่ก็จะมีเครื่องมือเช่นใช้ SWOT เนี่ยกำหนดกลยุทธ์ก็ได้มันก็จะมีการกำหนดกลยุทธ์เช่นกลยุทธ์ SW กลยุทธ์ OT กลยุทธ์ SO กลยุทธ์ WT แล้วแต่คนถนัดนะครับ หรือใช้การกำหนดกลยุทธ์แบบ Root Cause Analysis หรือ RCA นี้ก็ได้อันนี้พี่ใช้นะครับก็คือมันจะโยงเส้นไปเรื่อยๆนะครับหรือไปดูของพี่ไม้ก็ได้พี่ไม้เขาก็มีวิธีการระบุปัญหาสาเหตุในงานวิจัยของเขาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นการสิ้นสุดของ กระบวนการระบุปัญหาเห็นไหมครับว่าเราสามารถระบุปัญหาได้อย่างมีเหตุมีผล เมื่อเราสามารถระบุปัญหาได้แล้วก็มาสู่ขั้นตอนต่อไปครับก็คือ การ ideate นะครับ ideate นี่อาจารย์แปลว่าระดมความคิดเนาะก็ หาแนวทางในการแก้ปัญหา เรารู้แล้วว่าปัญหามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เรามาหาแนวทางแก้คำถามเดียวกันครับ มันมีแนวทางก็คือวิธีการสอนเนาะเพราะเราจะทำแผนเนี่ยอาจารย์ปอสั่งให้เราทำแผน มันมีวิธีการสอนมีสื่อการสอนทฤษฎีการสอนอยู่ตั้งมากตั้งมายเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะใช้ วิธีไหนสื่อไหนทฤษฎีไหนอย่างเหมาะสม เนี่ย เราก็ต้องไปค้นคว้านะครับขั้นตอนนี้มันคือการหาไอเดียแหละ หาไอเดียในการออกแบบการสอนออกแบบหลักสูตร เราจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องไปค้นคว้าและเราก็ไปเลือกทฤษฎีมาใช้โดยมีเหตุผลจากงานวิจัยสนับสนุนการเลือกของเรา ส่วนนี้ก็คือการฝึกที่เราจะได้รู้จักการทบทวนวรรณกรรมในบทที่2ของงานวิจัย นะครับ เราเสร็จขั้นตอนนี้ก็จะทำให้เราได้ ทฤษฎีรูปแบบการสอนกิจกรรมการสอนซึ่งเราก็นำมันมาลงใน แผนการสอนของเรามันก็คือโปรโตไทป์นั่นเองครับเห็นไหมครับว่าจู่ๆถ้าใครมาทำแผนการสอน เล่าไอเดียอย่าง โห น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะแต่ไม่สามารถเล่าย้อนหลังกลับไปได้ว่าเฮ้ยไอเดียนี้มันมายังไง คุณใช้เหตุผลอะไรสนับสนุน คุณไปเจออะไรมา คนที่จะมาเรียนกับคุณน่ะเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าระบุไม่ได้เนี่ยถือว่าเรายังไม่สามารถตอบโจทย์หลักสูตร ที่เรามาเรียนอยู่นี้ได้นะครับอ่ะกลับมาดูก็คือ prototype คือการจัดทำแผนการสอนใช่ไหมครับ พี่ก็โยงมา แผนการเรียนการสอนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง OLE Objective Learning Evaluation นะครับ 3 ตัว Objective ก็คือวัตถุประสงค์นะครับ Learning Outcome กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนก็คือ Learning แล้วก็วิธีวัดประเมินนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อน วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ให้เราตั้งคำถามเลยว่า เราจะสอนอะไร หรือสอนไปเพื่อเราจะสอนอะไรสอน เป้าหมายของการสอนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราอยากให้ผู้เรียนทำอะไรได้ ที่สำคัญครับ เป้าหมายเนี่ยมันจะต้องไปสอดคล้องกับด่านสุดท้ายของเราคือการประเมิน ดังนั้นพี่ก็เลยจะต้องมาดูตรงนี้ครับ เป้าหมายนั้นนะมันอยู่ด้านไหน ขั้นไหนของ Bloom Taxonomy Bloom เนี่ยมันมี 3 ด้านใช่ไหมครับ Head Heart Hand หรือ Cognitive พุทธิพิสัย Affective จิตพิสัย Psychomotor ทักษะพิสัย ถ้าพี่ผิดก็ให้อภัยด้วยนะ พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ หรือ KSA เราอาจจะไม่ได้มาดูตรงนี้แหละ แต่เราอาจจะมาดูว่า เอ๊ะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเราเนี่ย เราอยากให้เขารู้และจำได้หรือเปล่า ถ้ารู้และจำได้ก็แสดงว่านี่ไงเราก็มาอยู่ ในพุทธิพิสัย นะด้านนี้โดเมนนี้ของบลูมนะครับ หรือเราอยากให้เขาเข้าใจเรื่องราวนำไปใช้วิเคราะห์ได้เนี่ยถ้าเรารู้สิ่งเหล่านี้ อย่างเช่น เราบอกว่าเราอยากให้เขารู้และจำได้ มันก็แบ่งไปอีกหลายอย่างเลยถูกไหมครับว่าเช่นสมมติว่า รู้เฉพาะเรื่อง เช่นรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นิยาม เราก็สามารถไปออกแบบ คำถามการประเมินของเราได้ เช่น ให้นักเรียนแปลคำศัพท์ หรือเราจะไปถามชื่อเรียกของสิ่งของต่างๆ หรือเราจะไปถามความหมายรูปสัญลักษณ์ หรือนี่ตัวอย่างเช่น จงบอกความหมายของเครื่องหมายการจราจร จงบอกความหมายของคำว่ากตัญญู ให้นิยามศัพท์ทางคณิตศาสตร์ กันแสงแปลว่าอะไรนะครับ เป็นแนวคำถามการวัดประเมินในเรื่องของความรู้ ดังนั้นให้ในงานของพวกเราเนี่ย มันอาจจะเป็น step ขั้นตอนก็ได้นะ อย่างเช่นของแคทซึ่งเป็นน้องรหัสพี่เนี่ย เขาทำเรื่องคำคุณลักษณะใช่ไหมครับ แคทเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากสมมติสอน9คาบ คาบแรกก็อาจจะประเมินเรื่องการรู้และจำได้ ต่อมาก็คาบต่อมาเข้าใจเรื่องราว คาบต่อมาก็ นำไปใช้ได้ ดังนั้นเราก็เขียนวัตถุประสงค์ได้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถรู้และจำลักษณะนามได้ อันนี้ก็เป็นชี้ให้เห็นเนาะว่า ข้อสำคัญในการตั้งวัตถุประสงค์คือเราก็ต้องรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ เช่นกันครับ ถ้าเราเป็นวิชา เรื่องทักษะพิสัยใช่ไหมครับ ความพร้อมสภาพอะไรเนี้ยก็ต้องไปดูนะครับ ถ้าเป็นพวก soft skill ก็ต้องเป็นประมาณนี้ รับรู้ได้ ยอมรับเชื่อถือ เห็นคุณค่า อะไรต่างๆเหล่านี้ เราจะได้ไม่ตั้งวัตถุประสงค์โอเวอร์จนเกินไป คุณประเมินได้อย่างไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นขั้นให้เห็นก่อนนะครับ อันนี้เป็นแค่ด่านที่1นะครับ ในการตั้งวัตถุประสงค์ พอเราตั้งวัตถุประสงค์แล้ว เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธี ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างไร ก็คือเป็นเรื่องของกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน คำถามก็คือแล้วเราจะสอนแบบไหน จะสอนยังไงนะครับ เราจะใช้ทฤษฎีของใคร สอนนี่แต่ละช่วงระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ใช้สื่ออะไร ตรงนี้เริ่มเข้านวัตกรรมแล้วนะใช่ไหมพอเป็นเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเริ่มมีนวัตกรรมและสื่อนี่อาจจะเป็นนวัตกรรมลองไปดูเรื่องการเรียนการสอนตัวอย่างละกัน เช่น สมมติว่าเราจะสอนเป็นรายบุคคล เนาะ เช่นสอนด้วย Concept Mapping Learning Contract Know What Learn Group Process ก็ได้ หรือจะสอนแบบ Backward Design สอนแบบ Brain Based Learning สอนแบบพหุปัญญา สอนแบบ Flip Classroom แบบ Project Based Learning PBL หรือ Problem Based Learning Scaffolding Creative Problem Solving Constructivism Cooperative Learning นะครับ มีหลายทฤษฎีเลยนะครับ เหล่านี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่ของกระบวนการสร้างนวัตกรรมแล้ว เราก็ไปหาทฤษฎีมา สนับสนุนแล้วเราก็มาเลือกใช้นะครับ ในรูปแบบการสอนก็มีกิจกรรมต่างๆที่เราจะใส่เยอะแยะไปหมดเลย เช่น การใช้ลูกเต๋าสร้างสรรค์ การใช้สอนแบบนี้ สอนแบบนี้ แบบนี้ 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 สะพานเชื่อมดาว กิจกรรม หรือสอนแบบเทคนิคหมวก6ใบ สำรวจความรู้สึก เราจะใช้กิจกรรมอะไรในช่วงไหน มันปรับใช้ได้หมดอะเนาะ Mind Map ชิงร้อย ชิงล้าน เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ คำถาม7แบบ เราเอาไปแทรกไว้ได้ในแต่ละขั้นตอนได้ ซึ่งในแต่ละการสอนเนี่ย ถ้าไปดูของพี่ไม้ก็จะมีบอกเนาะ เช่นขั้นนำ ขั้นเตรียมตัว ขั้นนู้น ขั้นนี้ ขั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ การออกแบบ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนะครับ สุดท้าย เราสอนแล้วเราก็ต้องวัดประเมินใช่ไหมครับ เราจะประเมินแบบไหนใช้เครื่องมืออะไรที่สำคัญต้องสอดคล้องวัตถุประสงค์ ด้วยนะครับ พอเราจะวัดผลเนี่ยครับคำถามสำคัญเนาะเราจะวัดประเมินอะไร วัดยังไง วัดด้วยวิธีไหน แล้วเราจะวัดยังไงล่ะใช้ข้อสอบไหมหรือใช้การสังเกต แล้วก็ตัดสินผลด้วยวิธีใดตัดเกรดเนาะอิงกลุ่มอิงเกณฑ์แล้วรูปแบบล่ะช่วงเวลาเรามีประเมินก่อนเรียนหรือเปล่า และมีประเมินระหว่างเรียนไหมแล้วก็ประเมินหลังเรียนหรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการสร้างแล้วก็พัฒนาเครื่องมือวัดนะครับก็ไปสร้างข้อสอบใช้แบบไหนแบบออนไลน์ onsite โอ้มันก็มีวิธีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพอเราทำส่วนของการวัดประเมินเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับว่าพี่ก็ทำลูกศรโยงกลับไปที่ test ก็คือกลับไปที่กระบวนการขั้นตอนสุดท้ายของ Design Thinking เนาะขั้น test เนี่ยก็ให้พวกเราเขียน 2 อย่าง อย่างแรกก็คืออธิบายผลการทดลองใช้ว่าอาจารย์ให้ไป try out ด้วยนี่เนาะ try out ลองทดลองแล้วเนี่ยเป็นยังไง การเขียนอันนี้ก็จะเป็นการฝึกเขียนบทที่ 4 ในงานวิจัย คือ ให้เขียนเฉพาะผลอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปใส่ ความคิดเห็นส่วนตัวของเรา ถ้าจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวก็เป็นส่วนของสรุปผลการทดลองใช้ทฤษฎีที่เราไปค้นคว้ามาสนับสนุนเนาะว่าเราใช้แล้วมันเป็นยังไงดีหรือไม่ดีอย่างไรสอดคล้องกับอะไรยังไงนะครับที่สำคัญเราควรที่จะเสนอแนะการปรับปรุงด้วยซึ่งมันก็เป็นการ ฝึกเขียนบทที่ 5 ในงานวิจัย ของพี่ก็ให้แนวคิดไว้ประมาณนี้ ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยพี่แนะนำให้ดูจากรุ่นพี่ที่เป็นครูเนาะเพราะเขาจะมีประสบการณ์จากการทำแผนแล้วก็น่าจะช่วยตรวจแล้วก็ช่วยดูได้แต่แนวคิดคอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ